ตรงเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
อ่ะนั่งลงนั่งลง
ขอบคุณครับคุณครู
คำสั่งนะ เห็นไหมเห็นด้านซ้ายมือของตัวเองไหม เห็นด้านซ้ายมือมันจะมีแถบต่างๆ ที่เป็นรูปดาวรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหม เครื่องนี้ยังไม่มีเนาะ แล้วก็รูปดินสอ ดินสอก็เอาไว้วาดรูป ตามที่เราต้องการที่จะวาดได้
คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล ความลับของคำตอบคือคำถาม
เร็ว
ภาพวงกลมภาพสี่เหลี่ยมภาพสามเหลี่ยมภาพวงรี
นี่ก็คือเป็นรูปเลขาคณิต เดี๋ยวเราจะใช้รูปเลขาคณิตนี่แหละ มาวาดรูปกันมาจินตนาการว่าเนี่ยโปรแกรม Paint มัน มีอะไรหลายอย่างเราก็ สามารถวาดรูป ให้เป็นรูปต่างๆได้ แล้วเราก็จะใช้รูปเลขาคณิต นี่แหละวาดรูปแล้วเดี๋ยวพี่จะมาสอน วาดรูปโดเรมอนแล้วกัน
ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปสุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
รู้จักเลขาคณิต มีอะไรบ้างเราทบทวนหน่อย วงกลม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงรีถูกต้องนะครับ เราก็สามารถใช้รูปเลขาคณิตเนี่ยไปสร้าง รูปภาพได้อีกหลายรูปเช่นรูปอะไรบ้างอ้าวไหนใครตอบได้รูปอะไรบ้าง ฮะไหน รูปอะไรนะรูปกบโอ้โห รูปอะไรบ้านได้ไหมบ้านได้ไหมได้ต้นไม้ได้ไหม ได้ไหม เราก็ไปสร้างรูปต่างๆได้หลายๆอย่างนะ
เรียนตรงเคารพ
เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน ไป คนไกลยังคงหวั่นไหว